หนึ่งเดียวสู่พ้นทุกข์ เส้นทางนิพพานที่พระพุทธองค์ทรงตรัส มนุษย์ล้วนแสวงหาความสงบและการพ้นจากความทุกข์ เส้นทางสู่นิพพานที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้คืออะไรกันแน่
บางคนสงสัยว่ามีหลายเส้นทางสู่การหลุดพ้น หรือมีเส้นทางใดที่ง่ายที่สุดตามพุทธวจนะหรือไม่
พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ชัดเจนว่า มีเส้นทางเดียวเท่านั้น คือ อริยมรรคมีองค์แปด อันเป็นหนทางสู่ความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง
อริยมรรคมีองค์แปดประกอบด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ส่วนของศีลคือการประพฤติชอบทางกาย วาจา ให้บริสุทธิ์
สมาธิ คือการตั้งมั่นแห่งจิต ทำให้จิตสงบ แน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นพื้นฐานสำคัญในการเห็นแจ้ง ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง เข้าใจในอริยสัจสี่คือเห็นทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เส้นทางนี้มิได้ง่ายหรือยาก เพราะขึ้นอยู่กับความเพียรของแต่ละบุคคล แต่เป็นเส้นทางที่ตรงและชัดเจนที่สุด
การปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดอย่างต่อเนื่องและถูกทาง จะนำพาไปสู่การละกิเลสและความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
ดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่เดินตามเส้นทางนี้ด้วยความเข้าใจและปฏิบัติจริง ย่อมบรรลุถึงความสงบสูงสุดได้ โดยไม่ต้องสงสัย